รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้น้องหญิงคงจะชื่นใจและก็มีความสุขใช่ไหมน้อง
สบายใจมากเลยไหมคะเห็นลูกสาวเป็นสวนฝาแล้ว
เรามาเข้าพิธี อวยพรให้ลูกของเราได้มีความสุข
ได้เลิกได้เลิกหรือยังไหมคะเสด็จพี่
ดีไหม คงจะได้เลิกได้ยามดีแล้วแหละเอาเลย
ไหมคะเชิญเสด็จพี่ก่อนเลยไหมคะ
ลูกหญิงของพ่อ ขอให้เจ้ามีความสุขมากๆนะลูก ข้าพเจ้า มอบ ดวงใจสุดที่รักของข้าพเจ้าให้กับท่าน หวังว่าคงจะรักษาเอาไว้ ขอเจ้ามีความสุข อ้าวน้องหญิง
ขอให้ลูกของแม่มีความสุขอยู่กันจนแก่จนเฒ่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะลูกนะ ฝากลูกสาวของแม่ไว้ด้วยหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเลยนะลูกยิ้มหน่อยสิจ้า
<laughs> เอา อวยพรให้กับน้องหน่อยลูก
น้องพี่ ขอให้เจ้ามีความสุขมากๆนะ อยู่คู่กันรักกันนานๆ จนแก่จนเฒ่านะน้อง ราชบุตรสีเพชร ขอให้ท่านมีความสุขมากๆสร้อยสุระ ข้ารักดังแก้วตาและดวงใจ ขอให้ดูแลนางให้ดีก็แล้วกัน
เชิญท่าน จะอวยพรให้กับลูกหน่อยไหม
แม่อยู่นี่ดีกว่าเยอะ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะที่ให้เกียรติกับหม่อมฉัน ขอให้มีความสุข กับความรักที่ฟ้าหญิงควรจะได้ ราชบุตรสีเพชร เราเป็นคนผืนแผ่นดิน แห่งสยามแผ่นดิน จำไว้นะลูก
และเจ้าล่ะ
พระไทยพะยะค่ะ ก็หม่อมฉันขออวยพรให้ฟ้าหญิง มีความสุขกับการวิวาห์ในครั้งนี้ด้วยพะยะค่ะ
ใจมากนะจ๊ะ
เจ้าพี่
น้องพี่
ก้าวหม่อมฉันชัยพร คงไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเจ้าพี่ได้ ก็ขออวยพร ให้เจ้าพี่มีความสุขกับการวิวาห์ในครั้งนี้ด้วยเถิดพะยะค่ะ
ก็ยังเหลือบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งสินะ ข้าพเจ้าขอเชิญ ราชธิดาแห่งหงสาวดี ลดน้ำสัง ให้กับลูกข้าพเจ้าสักนิดหนึ่งสิ
ขอพระทัยเพคะ หม่อมฉันจันทาวดี ขอให้ฟ้าหญิงมีความสุขมากๆ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะเพคะ ใจนะจ๊ะ หม่อมฉันขอให้เสด็จพี่ ดูแลฟ้าหญิงดีๆ แค่หม่อมฉันเห็นเจ้าพี่มีความสุข หม่อมฉันก็ดีใจเพคะ
บัดนี้พิธีก็คงจะเสร็จสิ้นไปแล้ว ลูกพ่อมีอะไรอีกไหมลูก
ถ้าในเมื่อเสด็จพ่อพูดเช่นนี้ วันนี้เป็นวันมงคล ของน้องหญิง ที่แต่งงานกับราชบุตรสีเพชร ธรรมดา เป็นถึงเชื้อขัตติยราช เขาก็ต้องมีของขวัญกันบ้าง แต่ตอนนี้มันเป็นเฉลยนี่นะ <laughs> ไม่เป็นไร ถึงเจ้าจะเป็นเฉลย แต่แต่งงานกับน้องสาวของเรา เราก็อยากจะมอบของขวัญให้กับเจ้า เจ้าอยากจะได้สิ่งใด ขอเรามา เราจะให้เจ้า
ขอบใจท่านมาก ที่ให้ของขวัญแก่ข้า ในพิธีแต่งงาน ของขวัญ ที่ตัวของข้า ราชบุตรสีเพชรต้องการ ต้องการ ให้ตัวของท่าน ปล่อยเสด็จพ่อ พระศรีอนุชาของข้า กับแผ่นดินสยามประเทศ พร้อมไปด้วยเฉลยแห่งมอญ กลับสู่แผ่นดิน
ก็ได้ เมื่อเจ้าข้าขอ ข้าก็กล้าให้ ข้าย่อมไม่คืนคำอยู่แล้ว ทหารรับคำสั่ง เร่งปล่อยตัวองค์กษัตริย์เพชรรัตน์ พร้อมด้วยราชโอรส อีกทั้งราชธิดาจันทวดี พร้อมด้วยเฉลยหงสา กลับสู่เมืองของเขา แต่ ฟังคำข้าไว้ให้ดี สยามประเทศ และหงสา ตอนนี้ก็เป็นเมืองขึ้นของผู้การประเทศ ถึงจะกลับสู่เมืองไปแล้ว แต่ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการสู่ข้าทุกปี ถ้าหากว่าปีใด ขาดเครื่องราชบรรณาการแล้วล่ะก็ ตาย
ดีมากลูกพ่อฉะนั้นแล้ว ทุกคน กลับสู่บ้านเกิดของท่านได้น้องหญิง
ราชบุตรศรีเพชร
พระเจ้าค่ะ
ขอบใจเจ้ามาก ที่เปิดโอกาสให้เฉลยทุกคน ได้เดินทางกลับสู่แผ่นดิน มาตุภูมิบ้านเกิด จำไว้นะลูก เรา คือคนแห่งแผ่นดินสยาม
เสด็จพ่อ
อย่าลืมนะเจ้าพี่ เราคือคนแผ่นดินแห่งสยามอย่าลืมนะพะยะค่ะ
น้องพี่
เสด็จพี่เพคะ ถ้าเช่นนั้น หม่อมฉันขอตัวไปพักก่อนนะเพคะ
ได้จ้ะ
แล้วเราสองคนล่ะ
ดีใจจังเลยเพคะจะได้กลับบ้านเมืองสักทีอยู่นี่มันไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเพคะชัยยาดีใจจังเลยเพคะ
เบาสิ
ดีใจเหรอ
ดดีใจสิเพคะจะได้กลับเมืองเราอะ
แล้วเจ้าล่ะ
เบาๆสิ
ดีใจหรือเปล่า
ก็ หม่อมฉันก็ต้องดีใจเป็นของธรรมดาสิเพคะจะได้กลับบ้านเกิดทั้งทีมีใครบ้างที่จะไม่มีความสุขแล้วเพคะเสด็จพี่
แต่หัวใจของพี่ ต้องคิดถึงเจ้า เป็นยิ่งนัก พี่ต้อง ยืนยัน สัญญา กับน้อง จันทาง วดี เมื่อต้องพาก จากพี่ ต้องจากน้องนี้ เลยน้อง
ก่อนจะอำลาง อะไร น้ำตาก็ไหล ล่วงหล่น รักที่ถนอม น้องยอมจำนน ลาก่อนเพราะคน รูปหล่อ
จันทาวดี รอพี่ก่อนน้อง
อย่า ปล่อย ให้ ร้อง เพลงลอ
จันทาวดี วันนี้เราต้องพลัดพรากจากกัน แต่จำคำพี่เอาไว้ พี่จะให้คำมั่นสัญญา ว่าในหัวใจของพี่ จะไม่ลืมเจ้า
อย่าลืมคำมั่นสัญญาของตัวเองนะเพคะ
รอพี่ก่อนนะจ๊ะ
ฉันคงหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใช่ไหม เกียรติยศ ศักดิ์ศรี ทั้งโอรสทั้งพระสวามี ฉันไม่เหลืออะไรเลย เพียงแค่ผู้ชายคนเดียว
ชัยพรลูกพ่อ
เสด็จพ่อ
ป่านนี้เสด็จแม่ คงรอการกลับมาของเราทั้งสอง
ก็หม่อมฉันใจคอไม่ดีเลย
เจ้าเป็นอะไรลูก
ทำไมกลับมาสู่เมือง ตำหนักเสด็จแม่ ทำไมถึงได้เงียบขนาดนี้ ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
คงไม่มีอะไรกับมัง ไปเข้าไปหาแม่กันเลย
ถ้าฉันได้มีโอกาส
ชลา
เสด็จพี่
เจ้าร้องไห้ทำไม
เสด็จพี่
เจ้าดีใจ ที่พี่กับลูกกลับมา อย่างนั้นใช่ไหม เจ้ามีอะไร
หม่อมฉันดีใจเพคะ เจ้าพี่ปลอดภัย
เสด็จแม่
ลูกแม่ปลอดภัย
เสด็จแม่ทรงกันแสงเป็นพระเป็นอะไรพะยะค่ะ
ถ้าหากว่าหม่อมฉันพูด เสด็จพี่กับลูก จะรับในการกระทำของเสด็จแม่ได้หรือเปล่าแล้วลูก
เสด็จแม่ เสด็จแม่เป็นผู้บังเกิดเกล้าหม่อมฉัน ทำไมเกล้าหม่อมฉันจะอภัยให้เสด็จแม่ไม่ได้
พัชรา เราอยู่กินกันมาตั้งแต่ครั้งที่ยังไม่มีราชโอรสทั้งสอง แต่บัดเดี๋ยวนี้ ลูกเต้าได้เติบโต หลายปีแล้วนะ เจ้ามีอะไร ก็ไม่ควรปิดบังผู้เป็นผัว จะบอกกับพี่มาเถิด
เสด็จพี่เพคะ ตอนนี้ หม่อมฉัน ตกต้องเป็นพระมเหสีของอโนรธาแล้ว
ฮะ เสด็จแม่
เจ้าพี่
ไม่จริงใช่หรือเปล่าพะยะค่ะเสด็จแม่ ไม่จริงใช่หรือเปล่า
จริงสิลูก
พัชรา พี่รู้ เจ้าเปรียบเสมือนกับคนที่ตกบันไดพลอยโจร ไอ้อนุรธา มันคงจะหักหาน้ำใจเจ้า ทั้งทั้งที่มันก็รู้ ว่าเจ้าคือพระมเหสีของพี่
ถ้าหากเสด็จพี่รู้อย่างนี้แล้ว เสด็จพี่จะให้อภัยหม่อมฉันหรือเปล่าแล้วเพคะ
พัชรา เจ้าไม่ใช่คนผิด แต่ไอ้คนที่ผิด มันคือไอ้อนุรธา ชัยพรลูกพ่อ
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
มันทำกับแผ่นดินบ้านเกิดของเรา จนไพร่ฟ้าประชาชนแทบจะไม่มีที่ซุกหัวนอน หนำซ้ำ มันยังเหยียบขยี้ดวงใจของพ่อ เจ้าเร่งเดินทางไปที่สำนักดาบ พ่อให้เวลาเจ้าสามเดือน เรียนรู้วิชา ให้เก่งฉกาจ สามารถตัดหัวอนุรธาได้ แล้วเจ้าค่อยกลับมาหาพ่อ
ใช่พะยะค่ะ ก็หม่อมฉันทูลลาเสด็จพ่อ เสด็จแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ การแก้แค้นในครั้งนี้ ก้าวหม่อมฉัน จะฆ่ามันด้วยมือของก้าวหม่อมฉันเอง
แม่จะรอความหวังทางนี้นะลูก
พัชรา
ขอพระทัยเสด็จพี่
พี่ให้อภัยเจ้า เจ้าไม่ใช่คนผิด ไปเถอะน้อง
ขอพระทัยเพคะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณ คุณเป็นอะไรเนี่ยครับ
ผมถูกทำร้ายมาครับ
ถูกทำร้าย
ครับ เราเองให้นามว่าองค์ราชบุตรสมิงทอง รัชทายาทแห่งหงสาวดี บัดเวลานี้หงสาวดีได้แตกพ่าย จากฝีมือของผู้กามประเทศครับ
เราเองในนามขององค์ราชบุตรชัยพร
องค์ราชบุตร
อยู่แผ่นดินแห่งสยาม ต้องพ่ายแพ้ต่อผู้กาม ในครั้งนี้ เสด็จพ่อของเรา ส่งให้เรามาร่ำเรียนวิชาหาความรู้ ถ้าหากแม้นว่าท่าน อยากจะให้แผ่นดินแห่งพุกามต้องพ่ายแพ้ท่านต้องร่วมมือในตัวของเรา ฝึกซ้อมฝีไม้ลายมือ สู่แผ่นดินพุกามย่ำยีมันให้เป็นทะเลเพลิง
ทั้งสยามประเทศ และหงสาวดี ถ้ารวมเป็นหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆอย่าว่าแต่ผู้กามเลย ให้เป็นประเทศอื่นๆ เราต้องชนะได้แน่
ถ้าอย่างนั้นไปด้วยกัน
ๆนำทางเราไปเลยท่าน
มานั่งนึกอยู่ตอนนี้ ก็ให้คิดถึงพัชราเหลือเกิน แต่ด้วยขณะนี้ เราได้ปล่อยตัวองค์กษัตริย์เพชรรัตน์ กลับสู่สยามประเทศ แล้วเช่นนี้ จะทำยังไง
ส่งได้โปรดพะยะค่ะ
เพื่อกำจัดเพชรรัตน์ออกไปให้ได้
มองสีหน้าพงท่านน่ะไม่ค่อยจะสบายใจ ถ้าหากว่ามีอะไร ให้มังกาโจ้เพียวเนี่ยช่วยเหลือก็บอกมาพะยะค่ะ
ขอบใจเจ้ามาก
พะยะค่ะ
ไอ้มังกะโจ้เพียว เป็นทหารที่รู้ใจข้าเป็นยิ่งนัก
<laughs> พะยะค่ะมีอะไรบอกผมฉัน อะไรช่วยได้ก็ช่วยอะไรทำได้ผมฉันก็จะทำให้พะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นข้าจะขอปรึกษาเจ้าสักหน่อย ตอนนี้ ข้าได้วางแผนเอาไว้แล้ว ด้วยเจ้าก็รู้ ว่าข้าเองนั้น ชอบพัชรา
พะยะค่ะ
แต่เขาก็มีคู่อยู่แล้ว คือเพชรรัตน์
อืม
ข้าจึงคิดที่จะกำจัดเพชรรัตน์ออกไป จึงได้วางแผน ข้าได้เขียนจดหมายไว้แล้ว พร้อมด้วยขวดยาพิษขวดนี้ เจ้าช่วยข้าที เร่งเดินทาง ไปที่สยามประเทศ แล้วนำจดหมายฉบับนี้ พร้อมด้วยขวดยาพิษ ไปมอบให้กับพัชรา
พะยะค่ะ รับรองได้ หม่อมฉันจะจัดการให้เรียบร้อย พระองค์ท่านไว้ใจเถอะพระเจ้าค่ะ
รีบไปและรีบกลับมาส่งข่าวให้ข้าด้วย
หม่อมฉันทูลลาพระเจ้าค่ะเชิญท่านเสด็จพักผ่อน
ได้โปรดก่อนเพคะฟ้าหญิง ขนาดนี้มีละม้าเร็วจากผู้กามประเทศ ให้นำซองนี้มาถวายแก่ฟ้าหญิงเพคะ
เดี๋ยวขอเราดูหน่อย เจ้าไปพักได้
ขอบพระทัยเพคะ
เอ๊ะ
ถึงพระนางพัชรา หญิงที่ข้าอโนรธารัก ยาพิษขวดนี้ที่มอบให้ จงวางยาสังหารเจ้าเพชรรัตน์ซะ หากไม่ทำตาม ผู้การประเทศ จะยกทัพมาทำสงครามเพื่อชิงตัวพระนางพัชรา และจะฆ่าราชโอรสสีเพชร ที่อยู่ในกำมือของเรา
ขอปกป้อง เลือดในอก ชะตาต้องตก ถึงตาย ละละละลัง น้ำตาไหล ต้องยืนด้วยใจ จดจ่อ โอ้ผัวรัก เมียสุดอาลัย ถ้าเกิดชาติใหม่ อย่าได้มอง ขอเป็นเกือกทองเพื่อรองบาท รักผัวไม่ขาดสักข้อ ต้องยอมสละ พันธะทั้งหลาย ต้องยอมแพ้พ่ายเป็นผี ยอมจบชีวิต เพื่อปิดบัญชี ไม่มีทางนี้ แล้วหนอ สุดฝืนลิขิต ชีวิตคม มันของมีคม บาดคอ อโนรธา เจ้ายังต้องการอะไรจากเราอีก ชีวิตเราไม่เหลืออะไรแล้ว ในเมื่อเจ้าต้องการชีวิตของเสด็จพี่ของเรา เกียรติยศ ศักดิ์ศรี ถูกเจ้าย่ำยี จะจองล้างจองเวรกันไปถึงไหน เสด็จพี่เพคะ ถ้าการตัดสินใจของหม่อมฉันครั้งนี้ คงเป็นทางออกที่ดี สำหรับสยามประเทศ แล้วก็เราทั้งหมดสี่คน ขอให้เจ้าพี่และราชโอรสของหม่อมฉัน จงมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย เพื่อทวงคืนสยามประเทศของเรากลับคืนมา หม่อมฉันขอตั้งจิตอธิษฐาน แม่ลมหายใจต้องออกจากร่าง หม่อมฉันขอจองเวรอโนรธา ทุกชาติทุกชาติไป เจ้า เจ้าพี่ เจ้าพี่
ทำไมเล่า เจ้าพัชรา ถึงไม่ไปหา ฉันที่ห้องบรรทม อยู่แต่ณ ที่หน้าท้องพระโรง อ้าว พัชรา ทำไมมานอนตรงนี้เล่า ไม่เข้าในที่บรรทม ได้เข้าพระตำหนักส่วนตัว พัชรา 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 โอ้ พัชรา พัชรา มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะ จดหมายใคร